คุณแม่จะไปไหนคะ
อ๋อแม่จะไปร้านค้าหน้าปากซอยลูกแม่จะไปซื้อขนมให้หนูไง
หนูไปด้วยได้ไหมคะ
ได้เลย
ได้แม่
อะไรเกลลี่แม่กำลังนอนอยู่แม่บอกกี่ครั้งว่าถ้าแม่นอนอยู่อย่ามาเรียกแม่
คุณแม่คะทำอะไรคะ
กำลังจะอ่านหนังสือเนี่ยลูกทำไมหรอคะแม่กำลังเนี่ยได้หนังสือมาเล่มใหม่มาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะลูกแม่เนี่ยจะซ้อมไว้แล้วก็เอามาสอนภาษาอังกฤษหนูไง
อ๋อค่ะคุณแม่
แม่เก่งไหม
เก่งมากเลยค่ะ คุณแม่คะนั้นหนูขอตัวไปกินขนมต่อก่อนนะคะ
ได้เลยลูกไปเลยค่ะ เกลลี่ เกลลี่ แม่บอกกี่ครั้งว่าอย่ากระโดดโซฟาเนี่ยฮะมันจะพัง ไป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 
ไปไหนอะ
ไปไหนก็ไป แม่อ่านหนังสืออยู่
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปไหนก็ไปไปเที่ยวดีกว่า
ไปเที่ยวได้ยังไงมา มาล้างจานให้แม่ก่อน ไม่ได้เรื่องอะไรจริงๆเลยลูกคนนี้
คุณแม่จะไปไหนคะ
อ๋อแม่จะไปร้านค้าหน้าปากซอยลูกแม่จะไปซื้อขนมให้หนูไง
หนูไปด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยนั่งข้างหน้านะจะไม่ตกนะลูกนะ
ได้ค่ะคุณแม่
เราไปซื้อขนมกันนะคะ
ค่ะ
แม่ไปไหนอะ
โอ๊ยจะไปร้านค้าหน้าปากซอยเนี่ยไปซื้ออะไรกินแม่หิว
ลง
อะไร
มาเดี๋ยวเข้าไป
โอ๊ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
หนูนั่งนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ไปยัง
ไป
โอ๊ย คุณแม่ค่ะ คุณแม่
อะไรเกลลี่ลูก
หนูขอตังค์หน่อยได้ไหมคะหนูจะไปซื้อขนมหนูหิวมากเลย
หิวขนมเหรอลูก
ค่ะ
แม่ง่วงนอนมากเลยอ่ะมัน100 บาทลูกนะซื้อขนมหน้าปากซอยใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ ค่ะ
เดินดีๆนะลูกนะ
ค่ะ เย้
ได้แม่
อะไรเกลลี่แม่กำลังนอนอยู่แม่บอกกี่ครั้งว่าถ้าแม่นอนอยู่อย่ามาเรียกแม่จะทำอะไร
ขอตังค์หน่อย
ตังตังตังอะไรก็ตังตังตังเนี่ย
มานี่มานี่มานี่
50 บาทไป
โอ้ยแม่ไม่พอหรอกหนูจะไปทำอะไรไงกับเพื่อนอีกล่ะอีกล่ะ ไปแล้วแม่หวัดดีค่ะ
ปวดหัวกับลูกคนนี้ เกลลี่ เกลลี่ โอ้ยเป็นไรบ้างลูก เจ็บไหมคะโอ้ยไปถลอกหมดเลยลูกโอเคเดี๋ยวเราเข้าบ้านทำแผลกันลูกนะ เอาลูก แม่
แม่
เอาเกลลี่เป็นไรลูก
เป็นคนค่ะ เป็นคนค่ะ
เกลลี่เป็นไรลูกเกลลี่
เป็นเดอะฮักค่ะ
จักรยานล้มอีกแล้วสิใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยล้มทุกวัน อะไรเนี่ยแผลเต็มตัวหมดละ
แล้วแม่ไม่ช่วยเหรอ
โตแล้ว
คุณแม่ค่ะอ่านนิทานให้ฟังได้ไหมคะ
หนูจะนอนกลางวันใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวแม่อ่านให้ฟังนะวันนี้คุณแม่มีเล่มนี้ค่ะเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ว้า ว งั้นอ่านเลยค่ะคุณแม่หนูอยากฟังแล้ว
ได้เลยแม่อ่านภาษาไทยก็แล้วกันนะเพราะว่าภาษาอังกฤษแม่อ่านไม่เป็น อ่ะโอเคกาลครั้งหนึ่งนานแล้วมีเด็กชายทองคนหนึ่งกำลังจะไปโรงเรียนคุณแม่เขาเนี่ยส่งลูกเนี่ยไปถึงรถเลยนะแล้วก็ขึ้นรถไปโรงเรียนนะลูก
เหมือนคุณแม่เลยอะค่ะส่งหนูไปโรงเรียนด้วย
ค่ะ ใช่แล้วจ้ะลูก
แม่
เกลลี่อะไรเสียงดังอะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
แม่อ่านหนังสือนิทาน
เออมานี่หนูจะอ่านให้ฟังแม่หนูบอกเลยหนูอ่านภาษาอังกฤษเก่งมากเลยหนูไปเรียนมา เอายัง One day is source blurs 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 blurs